เอา สามคนเลยเอาร้องเอา เอา ฮึดฮึด เก่งมาก เอาสามคนเลยเอาร้องเอา เอา ฮึดฮึด เก่งมาก เอาสามคนเลยเอาร้องเอา เอา ฮึดฮึด เก่งมาก เอาสามคนเลยเอาร้องเอา เอา ฮึดฮึด เก่ง เอาสามคนเลยเอาร้องเอา เอา ฮึดฮึด เก่งมาก เอาสามคนเลยเอาร้องเอา เอา ฮึดฮึด เก่งมาก เอาสามคนเลยเอาร้องเอา เอา ฮึดฮึด เก่งมาก เอาสามคนเลยเอาร้องเอา เอา ฮึดฮึด เก่ง
วันนี้เดี๋ยว จะกินค่ะโอ้ยหลาน วันนี้ยายนางมาอวยพรวันเกิดให้ยายแต๋นค่ะ เป็นวันเกิดยายแต๋นขอให้ยายแต๋นร่ำร่ำรวยๆมีความสุข มากๆเลี้ยงน้องเพชรน้องพลอยเป็นคนดี ให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ
เริ่ม
วันนี้เดี๋ยวจะกินค่ะโอ้ยหลาน วันนี้ยายนางมาอวยพรวันเกิดให้ยายแต๋นค่ะ เป็นวันเกิดยาย